สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เจอของจริง ลุงเสื้อแดงสุดห้าว ตบหัวแรมโบ้อีสานไปสี่ที ไม่หวั่นถูกดำเนินคดี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปในช่อง ยูทูป ศักดินาเสื้อแดง ซึ่งเป็นของนายวีรวิทย์ รุ่งเรืองศิริ ผู้ชุมนุมคณะราษฎร และอดีตผู้ชุมนุมเสื้อแดงปี ห้าสาม ได้โพสต์คลิปเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ เรื่องลุงศักดินาทำตามสัญญาแล้วตบไอโบวันนี้ เนื้อหาความยาวประมาณ ยี่สิบแปด นาที สิบ วินาที พอสรุปใจความได้ว่า มีชายที่อ้างชื่อลุงศักดินา นายวีรวิทย์ ได้ไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มแรงงานที่เดือดร้อนจากโรงงานผลิตชุดชั้นในปิดตัวที่ด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และต่อมาได้มีนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และนายเสกสกลอัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ได้เชิญแกนนำมาร่วมพูดคุย หาทางออกที่ชั้นสาม ตึกกพรศูนย์รับเรื่องร้องเรียน ระหว่างนั้นลุงศักดินาได้รออยู่ที่ด้านล่างของอาคาร และได้บอกกับผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงว่าขอให้รอดู ถ้าเจอแรมโบ้จะตบให้ดู เพราะทำให้คนอีสานต้องเสื่อมเสีย จากพฤติกรรมเป็นคนเสื้อแดงกลับใจ และพอนายเสกสกลเดินลงมาพร้อมคณะ จึงได้เรียกแรมโบ้มา แล้วตบหัวสี่ครั้งก่อนที่นายเสกสกลจะต่อยหน้าอกตนหนึ่งครั้ง และตนก็ต่อยคืนเป็นหนึ่งครั้ง ก่อนที่นายเสกสกลจะเดินไปยังจุดปราศัยพร้อมคณะ ซึ่งตนก็ไม่ได้หนีไปไหน ยังรออยู่ยังจุดนั้น และถ้าหากว่าตนถูกออกหมายเรียกฐานทำร้ายร่างกาย ก็พร้อมรับ คิดว่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง และได้ให้สัญญากับคนเสื้อแดงไว้ ขณะที่แรมโบ้เสกสกลซัดไม่หยุด อัด ทักษิณ เศรษฐีขี้โกง หลังโจมตีประยุทธ์ต่อเนื่องผ่านทางคลับเฮาส์ แนะจับตาอยากกลับมามีอำนาจ ลบล้างคดีของตัวเอง นายเสกสกลอัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี เปิดเผยถึงกรณีทักษิณชินวัตร ออกรายการในคลับเฮาส์ โจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐบาล หาว่าแก้ปัญหาแบบกู้มาแจก เหมือนเอาปลามาให้ เอาแต่บอกให้ประชาชนพอเพียง นายเสกสกลชี้ว่าช่วงนี้พี่น้องคนอีสานอาจจะต้องทนกับนักการเมืองน้ำเน่าที่หมุนหน้ากันลงไปพ่นคำหวานหาเสียง แต่นักเรียนนอก พระเอกลิเก คุณหญิงตกกระป๋อง มาจนถึงเศรษฐีขี้เหนียวและขี้โกง สังเกตดูคนพวกนี้จะคิดถึงคนอีสานก็ต่อเมื่อหวังผลประโยชน์จากคนอีสาน ต่างจากนายกพลเอกประยุทธ์ที่ปากไม่หวานไม่ได้เรียนจบนอก แต่ตีนติดดิน ลูกย่าโมโคราช คลุกฝุ่นทำงานจริงลุยไฟลุยแก้วิกฤตร่วมกับพี่น้องคนไทยจากของจริง มาตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ทั่วโลกมีวิกฤตที่ไม่เคยเจอมาก่อนทักษิณยังหลับหูหลับตาปั่นวาทกรรมดึกดำบรรพ์หาว่ามีคนดูถูกคนอีสานว่าจนเพราะโง่และขี้เกียจอยากบอกว่างึดหลายสงสัยหนีคดีไปต่างแดนนานจนไม่รู้ว่าบ้านเกิดเมืองนอนไปถึงไหนแล้วมีเศรษฐีคนอีสานเกิดใหม่มากมายมีคนอีสานประสบความสำเร็จในชีวิตได้เป็นพระเอกหนังนักร้องนักแสดงนักวิทยาศาสตร์หมอนักธุรกิจเก่งๆที่เป็นคนอีสานมากมายแล้วแผ่นดินอีสานยุคใหม่ถ้าเอาทักษิณไปปล่อยดีไม่ดีอาจจะหลงทางเด้อเพราะถนนทางตัดใหม่มากหลายทางรถไฟสนามบินรถไฟความเร็วสูงสายแรกก็ไปทางอีสานอีสานกำลังจะพัฒนาเร็วขึ้นทุกวันพัฒนาทั้งแหล่งน้ำชลประทานการทำมาหากินมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีคนละครึ่งแต่ยังมีนักการเมืองน้ำเน่าเสือหิวพยายามหาเสียงด้วยวาทกรรมปั่นความชิงชังน้อยเนื้อต่ำใจโคตรโบราณทักษิณตอนเป็นนายกหาเสียงด้วยการหลอกให้ชาวบ้านมาลงทะเบียนคนจนจากนั้นก็ไม่ได้อะไรเทียบกับนายกประยุทธ์ให้ลงทะเบียนแล้วเติมเงินตรงเข้าบัตรสวัสดิการที่ชาวบ้านเรียกบัตรลุงตู่สิบสามล้านคนได้เงินทุกเดือนไม่มีนายหน้ามากินหัวคิวรวมเป็นแสนล้านบาทแล้ว คนอีสานเคยให้โอกาสทักษิณส่งน้องมาเป็นนายกแต่สุดท้ายโกงจำนำข้าวเสี่ยเปียงมาหากินข้าวจีทูเจี๊ยรัฐมนตรีข้าราชการติดคุกระนาวตัวเองช่วยน้องสาวหนีเอาตัวรอดทิ้งหนี้โกงจำนำข้าวไว้หลายแสนล้านรัฐบาลลุงตู่ต้องมาตามใช้หนี้ปัจจุบันเหลือ สองแสน กว่าล้านบาทต้องเสียเงินปีละ สองถึงสาม หมื่นล้านทยอยใช้หนี้ไปทุกปียังมีหน้ามาหาเสียงหวังหลอกรับประทานอีกหรือ ทักษิณคงคิดว่าตัวเองเก่งวิเศษวิโสแต่ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดรวยจากสัมปทานผูกขาดในเมืองไทยทรยศแผ่นดินโกงกินประเทศชาติหนีไปต่างแดนแล้วป่านนี้ทำธุรกิจอะไรในเมืองนอกสำเร็จบ้างมีแต่คุยโม้ประเทศไทยมันอุดมสมบูรณ์กลิ่นหอมหวนหรือไงเสือโหยถึงได้อยากกลับแบบพ้นบ่วงคดีโกงทั้งหมด เสกสกลระบุว่าทักษิณขี้โม้อวดโง่แขวะเศรษฐกิจพอเพียงเพราะคำว่าพอเพียงใช้ได้ทุกเหตุการณ์ทุกอาชีพไม่ว่าจะมากหรือน้อยรวยหรือจนคือการใช้ชีวิตอย่างพอประมาณสมเหตุสมผลแน่นอนว่าคนที่มันโกงอย่างไม่เคยพอย่อมไม่มีวันเข้าใจนายกพลเอกประยุทธ์ทำงานทั้งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหาปลามาให้พี่น้องประชาชนยังสนับสนุนเครื่องมือให้หาปลาเองกำลังเดินหน้าพัฒนาประเทศไทยทุกภูมิภาคและภาคอีสานก็เดินหน้ามาไกลแล้วทักษิณไม่ต้องโม้ให้เหม็นขี้ฟันรัฐบาลตระหนักถึงศักยภาพของอีสานถึงได้วางแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาอีสานและเดินหน้ามาได้ระดับหนึ่งแล้วไม่งั้นคงไม่มีมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายเฟสแรกกรุงเทพโคราชจะเสร็จปีหกเก้าและเปิดให้บริการยาวถึงหนองคายในปี สองพั ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เปิดอีสานถึงเมืองจีน รถไฟทางคู่ ยกระดับในภาคอีสาน ขอนแก่นพลิกโฉมหน้าไปไกลแล้ว ทั้งสนามบิน อาคารผู้โดยสารใหม่ อุดร นครพนม เลย บุรีรัมย์ อุบล ที่ท่องเที่ยวพัฒนาใหม่ๆ มากหลาย โคราชก็กำลังสร้างทางเลี่ยงเมือง เกิดการลงทุนค้าขายของเอกชนใหม่ๆ พัฒนาถนนหนทางทุกจังหวัด แล้วรถไฟทางคู่สายใหม่ บ้านไผ่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม ก็เพิ่งจะประมูลไป หลังถูกหมางเมินหลายสิบปี เกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น เกษตรปลอดภัย เกษตรชีวภาพ เกษตรแปรรูป เกษตรอัจฉริยะ ได้รับการส่งเสริมขึ้นมามากมาย ขายทั้งออนไลน์ ขายทั้งขึ้นห้าง เยอะแยะไปหมด ประกันรายได้ พี่น้องชาวนาอีสานได้ประโยชน์มากกว่าเก่า แต่ปัญหาคือมาเจอโควิด ทำให้เศรษฐกิจโลกถดถอยเศรษฐกิจติดลม ค้าขายฝืดเคือง รัฐบาลก็เข้าไปช่วยพี่น้องประชาชน สารพัดรูปแบบ ตอนนี้เศรษฐกิจผ่านช่วงต่ำสุดมาแล้ว รอดูฟ้าหลังฝน คนไทยกำลังจะได้ลืมตาอ้าปากเสียที เสกสกลทิ้งท้ายว่า ลองดูดีๆ มันคงมีนักการเมืองพวกเสือโหย หิวอำนาจ อดอยากปากแห้ง เพราะไม่ได้โกงกิน ได้กลิ่นหอมของประเทศไทย ที่คนทั่วโลกสนใจ จับตามอง อยากมาค้าขาย มาลงทุน มาท่องเที่ยวหลังจากนี้ ก็เลยพยายามสกัดกั้นนายกประยุทธ์ทุกวิถีทาง เอาเฟกนิวส์โจมตี ปั่นเอาวิชามารปลุกปั่น สร้างแต่ด้านลบ หวังกลับมามีอำนาจ ลบคดีโกงของตัวเอง เอาพรรคพวกกลับมาโกงกินประเทศไทยอีกครั้งหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Top News และข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ